นี่คือกาเซ็ก แมวลายทักซิโดที่กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ 5 ดาว ในเมืองซาเซเซน ประเทศโปแลนด์ ได้รับการรีวิวบน Google มากกว่า 3,600 รีวิว เมืองซาเซเซนเป็นเมืองเก่าแก่ยุคกลางที่มีปราสาทและอุทยานสวยงาม แต่ไม่มีอะไรโด่งดังเท่ากับกาเซ็กเลย เรื่องราวของกาเซ็กเริ่มต้นเมื่อ 10 ปีที่แล้ว เมื่อมันปรากฏตัวบนถนนคาซุปสกา จากแมวจรจัดผอมๆ กลายเป็นแมวอ้วนตุ้ยนุ้ย เพราะชาวเมืองต่างหลงรักและให้อาหารมันตลอด ชื่อกาเซ็กแปลว่าค้างคาวหูยาว ในภาษาโปแลนด์ และมันได้รับฉายา ราชาแห่งถนนคาซุปสกา อาศัยอยู่ในบ้านไม้เล็กๆริมถนน แม้จะไม่มีเจ้าของอย่างเป็นทางการ แต่คนดูแลร้านค้าแถวนั้นทำหน้าที่ดูแลกาเซ็ก พร้อมติดป้ายบอกนักท่องเที่ยวว่า ให้ทิ้งของให้แมวในภาชนะปิดสนิท และห้ามลูบหัวแมวขณะที่มันหลับ กาเซ็กกลายเป็นเซเลบริตี้ตัวจริงเมื่อปี 2020 หลังจากเว็บไซต์ข่าวท้องถิ่นนำเสนอวิดีโอของมันจนกลายเป็นไวรัลบนโซเชียลมีเดีย ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมคะ แมวอ้วนๆตัวเดียวกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีคะแนนรีวิวสูงสุดในเมืองโบราณแห่งนี้ ถ้าคุณมีโอกาสไปโปแลนด์ อย่าลืมแวะไปทักทายกาเซ็ก ราชาแมวอ้วนผู้เป็นตำนานนะคะ